แก้ปัญหายันรากเหง้าเมื่อไหร่เราจะสำเร็จ นี่คือแจ็คแคนฟิลด์เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจและนักเขียนเจ้าของหนังสือมากกว่า 150 เล่ม เขามีความสงสัยเช่นเดียวกับพวกเราอะค่ะว่า อะไรกันนะ คืออุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะว่าฉันไม่มีต้นทุนหรือเปล่า หรือเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้ให้สวัสดิการที่ดีแก่ฉัน หรือเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้เนี่ยมันตกต่ำและทั้งหมดนี้ที่คุณเคยคิดฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ เพราะมันจะแก้ปัญหาตั้งแต่รากเหง้าทางความคิดของคุณเลยค่ะ เขาเนี่ยนะคะได้ค้นพบกฎทองของความสำเร็จที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตและโชคชะตาของคุณได้ ไม่ว่าผลลัพธ์ที่คุณต้องการจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ความร่ำรวยอาชีพที่ก้าวหน้า ความสัมพันธ์หรือแม้แต่สุขภาพดีๆ จะผันแปรไปตาม 2 สิ่งนี้ค่ะ 1 คือเหตุการณ์ อันที่ 2 คือสิ่งที่เราตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้น สมมติเหตุการณ์คือคุณเนี่ยทำงานประจำแล้วก็เจอเพื่อนลำไยมากเจอเพื่อน toxic มากเลย อันนี้คือเหตุการณ์ และข้อที่ 2 คือ คุณเลือกตอบสนองเหตุการณ์นั้นอย่างไร คุณมีสิทธิ์นะคะ ที่จะเอาความลำไยที่คุณได้รับมาจากเพื่อนร่วมงานของคุณ กลับบ้านไปนอนกอดราวกับว่ามันเป็นหมอนข้าง แล้วคุณก็หลับไปด้วยความลำยีลำไยสามารถทำได้นะจ๊ะ แต่ชีวิตคุณคุณเลือกได้ค่ะ ว่าคุณจะ stop เหตุการณ์นั้น stop ความรู้สึกนั้น แล้วกลายเป็นว่าโอเค ฉันจะเปลี่ยนพลังความลำไยให้เป็นพลังความสำเร็จ ฉันจะเปลี่ยนจากสิ่งที่ฉันไม่ชอบในชีวิต ให้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนให้ฉันเนี่ยประสบความสำเร็จได้ คนสำเร็จและเศรษฐีทุกคนเขารู้ว่าทุกอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขา มันมีสิ่งดีซ่อนอยู่ คนที่มีนิสัยความสำเร็จเขาจะเรียนรู้ที่จะตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เขาเจอได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าวันนี้ผลลัพธ์ในชีวิตคุณจะเป็นยังไง ล้วนเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณลงมือทำไปในเมื่อวาน เมื่อคุณอยากเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ คุณจะต้องตั้งเสาสัญญาณใหม่ อย่าปล่อยให้อะไรอะไรมากำหนดโชคชะตาชีวิตของคุณ คุณจงเลือกลิขิตชีวิตด้วยตัวของคุณเองค่ะ